เหรียญหนึ่งบาท รุ่นเก่าของในหลวงรัชกาลที่เก้าตราแผ่นดินดูดีๆมีราคารับซื้อ สามหมื่น บาทเป็นแบบไหนมาฟังข้อมูลกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอนำพาทุกท่านเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆครับใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินรุ่นเก่าๆแบบนี้ของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ครับดูก่อนใช้นะครับบางเหรียญนั้นขายได้ในราคา สามหมื่น บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ประเมินจากทางช่องของเราดีครับในคลิปนี้มีข้อมูลที่เกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินให้ท่านได้รับชมรับฟังเติมความรู้กันอย่างแน่นๆนะครับมาดูในส่วนของนะครับความรู้เกี่ยวกับเหรียญแรกกันนะครับเหรียญแรกนี่นะฮะนะครับราคาเป็นอย่างไรกันบ้างรูปลักษณ์เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเพื่อนๆลองสังเกตเหรียญที่อยู่ในมือของท่านสักนิดหนึ่งครับด้านหน้าของเหรียญนั้นนะครับจะมีภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับหากใครมีเหรียญที่ด้านหน้าเป็นแบบนี้สังเกตสักนิดหนึ่งนะฮะอาจจะไปเจอเหรียญที่นะครับนักสะสมนั้นก็ตามหากันอย่างกว้างขวางนะครับจุดข้อสังเกตนั้นดูง่ายมากครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าตัวหนังสือของคุณนี่นะฮะคำว่าภูมิพลอดุลยเดชมาอยู่บริเวณด้านบนของนะครับภาพพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่เก้าเนี่ยและคำว่ารัชกาลที่เก้ามาอยู่ด้านล่างแค่นี้นะฮะเหรียญของคุณราคาพุ่งทันทีครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับต้องบอกไว้เลยว่าหายากเพราะว่าเป็นบล็อกตัวอย่างนั่นเองแต่มาวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของเหรียญแรกนี้นะครับคือเหรียญที่เป็นตราแผ่นดินแบบนี้ครับขออนุญาตนะครับนี่ฮะใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับอยู่ในมือเนี่ยนะครับบางเหรียญเนี่ยขายได้ในราคาหลักพันนะครับเรารับซื้อให้นะครับด้านหลังของเหรียญเป็นรูปตราแผ่นดินแบบนี้นะครับมีข้อความกำกับอยู่ก็คือรัฐบาลไทยพศบอกก็คือ สองพันห้าร้อย และก็ด้านล่างบอกราคาคือหนึ่งบาทครับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้นะครับมีจำนวนการผลิตประมาณแปดร้อยล้านเศษนะครับก็ถือว่ามากมายจริงๆแต่ก็มีราคารับซื้อจากเรานะครับทั้งแบบธรรมดาและแบบหายากนั่นเองครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมเนี่ยให้ลองสังเกตสักนิดนึงนะครับสังเกตนะฮะดูเหรียญของคุณสิครับว่าเหรียญของคุณเนี่ยเป็นรูปแบบนี้ไหมถ้าใช่นะครับมีราคาสูงถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทครับทุกท่านครับเหรียญราคา หนึ่งพัน บาทที่ผลิตมาแปดร้อยกว่าล้านนั้นแน่นอนครับแบบหาง่ายราคาไม่ถึงแน่นอนแต่ถ้าเป็นแบบนี้เมื่อไหร่เหรียญของคุณมีราคาหลักพันทันทีครับนี่คือเหรียญแรกที่เราแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักครับเห็นไหมครับ นะฮะเหรียญนี้ไม่จำเป็นต้องตรงกับยอยักษ์หรอกนะครับแต่ว่าราคาเล่นหากันก็แรงถึงหลักพันถ้าเป็นสภาพใหม่ๆคมๆที่ยังไม่ผ่านงานใช้นี่นะครับไม่มีหวิ่นมีดำไม่มีรอยไม่มีอะไรในขาแว่นตรงแว่นตาภาพพระบรมรูปยังคมชัดนั้นนะครับแน่นอนฮะพันห้าขึ้นแน่นอนต่อเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลองสังเกตเหรียญในมือของท่านนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามีลักษณะแบบนี้อย่าไปขายในราคาห้าบาทสิบบาทนะครับเพราะว่าราคานั้นเป็นพันครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของเหรียญตราแผ่นดินอีกบล็อกหนึ่งนะครับผมต้องบอกไว้เลยว่าบล็อกตราแผ่นดินนี่นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นหนึ่งบล็อกตัวอย่างตรงยอยักษ์สองนะครับในเรื่องของเหรียญที่ผิดนะครับในการ ในการที่นะครับผลิตออกมาครั้งแรกถ้าเกิดว่าใครเจอเหรียญตราแผ่นดินแบบนี้นะครับจำให้ดีนะครับจำให้ดีนะจะมีอีกราคาหนึ่งทันทีถ้าเหรียญตราแผ่นดินของคุณด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับจำจุดนี้ก่อนนะอันดับแรกดีครับคือด้านหลังเนี่ยนะฮะเป็นคำว่ารัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยห้า หนึ่งบาทก่อนแต่ถ้าเหรียญตราแผ่นดินของคุณด้านหน้านะครับปีสองพันห้าร้อยห้าเป็นแบบนี้ครับ นะฮะด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นั้นมีราคามากกว่าเหรียญปกติทั่วไปครับเนื่องจากเป็นบล็อกพิเศษนะครับที่ทำออกมาน้อยมากแต่ยืนยันว่ามีนักสะสมนั้นเจอกันหลายเหรียญพอสมควรตามข้อมูลตอนนี้เนี่ยนะครับก็บอกกันว่าบางคนก็เจอเป็นสิบนะฮะในส่วนของด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะด้านหลังเป็นตราแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า มีราคาสูงนะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาให้นะครับเอาละนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินกันสักหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตพลิกเหรียญเพื่อทำการบรรยายฟังการบรรยายดีๆนะครับใครไปพบเจอนี่ผมต้องบอกไว้เลยว่าแจ็คพอตครับราคาพุ่งสูงถึง สามหมื่น บาทครับทุกท่านครับเหรียญตราแผ่นดินที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะครับผมได้ไปเจอข้อความใน Google นะครับมีการพิมพ์และพอผม search เข้าไปปรากฏว่ามีเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ที่ไม่มีความรู้และเก็บไว้ที่บ้านนี่นะครับนะครับมีการประกาศขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย ฮะโดนปิดไปภายในหนึ่งนาทีครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับเหรียญที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ไม่ใช่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย ครับแต่เป็นราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ สามหมื่น บาทครับฟังข้อมูลให้ดีครับในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นตราแผ่นดินเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านี้นะครับก่อนที่จะมาเป็นปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย มาก่อนแล้วมาต่อที่ปี สองพันห้าร้อยห้า ครับแต่ก่อนที่จะมาเป็นปี สองพันห้าร้อย ครับทุกท่านครับมีเหรียญอีกบล็อกหนึ่งอีกพศหนึ่งนะฮะที่เขามีการผลิตและมีจริงๆไม่ใช่แค่ในหนังสือครับแต่มีเหรียญนำออกมาโชว์กันหลายคนเลยทีเดียวนะครับที่พบเจอก่อนที่จะมาเป็นปี สองพันห้าร้อย นะครับเป็นปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม มาก่อนครับเหรียญรุ่นนี้นะครับตราแผ่นดินแบบนี้นะครับเพื่อนๆด้านหลังแบบนี้จำแค่พศครับพศต้องเป็นสองสี่เก้าสามครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆคมๆอย่างเงี้ยประเมินให้สูงสุดนั้นอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อเหรียญนะครับนะครับลองสังเกตดูสักนิดหนึ่งครับอยู่ในบ้านของคุณมีไหมครับนะฮะที่เป็นตราแผ่นดินแบบนี้นะครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับที่มีราคาสูงแล้วราคาในส่วนของ สองพันห้าร้อย นั้นราคาสูงไหมต้องบอกว่าราคาต่ำมากเลยนะครับเรารับซื้อก็ถือว่าไม่แพงเพราะเหรียญรุ่นนี้มีสภาพใหม่ๆนั้นเยอะนะครับแต่ถ้าเจอสองสี่เก้าสามก็ถือว่าถูกหวยไปแล้วกันนะครับ มาดูข้อมูลของเหรียญรับซื้อกันง่ายๆสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆใครที่นะครับครอบครองเหรียญครุฑแบบนี้อยู่ในมือนะครับก็สามารถที่จะนำมาขายให้กับทางช่องของเราได้เรายินดีรับซื้อแบบไม่อั้นนะครับเป็นเหรียญสิบบาทวาระสองพระองค์แบบนี้ด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าและก็รัชกาลที่ห้าพลิกกลับมาเป็นครุฑแบบนี้ครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนไม่ต้องดูจุดข้อสังเกตไม่ต้องมีตำหนิใดๆทั้งสิ้นครับเน้นความสวยงามราคาจะขึ้นตามความสวยงามอย่างเดียวเน้นคุณภาพของเหรียญสภาพของเหรียญก็พอครับเหรียญสิบบาทครุฑแบบนี้นะครับมีจำนวนการผลิตห้าล้านเหรียญนะครับแต่เรานั้นรับซื้อกับเพื่อนๆแบบไม่อั้นนั่นเองครับนี่คือข้อมูลดีๆเก็บความรู้ดีๆนะครับหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนักสะสมของเราและก็ เอฟ ซี Siam Channel ของเรานะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนี้นะครับก็สามารถที่จะโพสต์ใต้คลิปได้เลยนะครับมาบอกกันบ้างนะครับว่าเหรียญแบบนี้ที่บ้านมีไหมนะครับมีเหรียญอะไรก็ลองโพสต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเราจะไปตอบเพื่อนๆนั่นเองถ้าเกิดว่าเม้นไหนถามแบบนะครับมีคุณภาพหรือมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิกนั่นเองครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ข้อมูลนี้นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณทีมงานของเรานะครับอยากสนับสนุนทีมงานของเราขอบคุณทีมงานของเราก็กดรูปหัวใจคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ